โกเรจินดี สารสกัดจากเก้าพลังมหัศจรรย์จากธรรมชาติที่ช่วยบำรุง เสริม ซ่อม สร้างสุขภาพให้แข็งแรง ชะลอความชรา และห่างไกลจากโรคร้ายต่างๆ พร้อมทั้งดูแลสุขภาพและผิวพรรณให้เปล่งปลั่ง สดใส ราวกับคืนชีวิตใหม่ที่สดใส และดียิ่งกว่าเดิม โกเรจินดี ประกอบด้วย สารสกัดมาตรฐานโสม ซึ่งเป็นราชาแห่งสมุนไพรที่มีฤทธิ์เป็นอะแดปโทเจน มีหยินแพเน็กซาไดออน ช่วยให้ผ่อนคลาย สงบ และมีหยางแพเน็กซาไทออน ช่วยออกฤทธิ์กระตุ้น ทำให้กระปรี้กระเปร่า สารสกัดจากเห็ดหลินจือ จากเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดง มีสารโพลีแซคคาไรด์มากที่สุด เป็นยาอายุวัฒนะที่ช่วยบำรุงร่างกายและต้านมะเร็ง นมผึ้ง อุดมไปด้วยกรดอะมิโน สารอาหาร แร่ธาตุ และวิตามิน บี เอ ซี ดี มีฤทธิ์ต้านการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย และต้านการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ สารสกัดจากเมล็ดองุ่น มีสารโอลิโกเมริกโปรแอนโทไซยานิดิน หรือ โอ พี ซี ซึ่งเป็น super antioxidant ที่มีประสิทธิภาพสูง เทียบเท่ากับวิตามินซี ยี่สิบ เท่า และวิตามินอี ห้าสิบ เท่า สารสกัดจากเปลือกสนที่มีสารพิกโนจินอลเทียบเท่าวิตามินอี สิบห้าถึงยี่สิบห้า เท่า ช่วยลดการสร้างเม็ดสีเมลานิน ทำให้ผิวขาวใส อมชมพู แอลซิสเตอีน เป็นสารตั้งต้นในการสร้างกลูตาไทโอนให้กับร่างกาย ส่งผลให้ผิวขาว สวย ใส เรียบเนียน เปล่งปลั่ง แคลเซียมเอสคอเบต ให้วิตามินซีและแคลเซียม ซึ่งเป็นวิตามินซีที่เป็นกลางกับกระเพาะอาหาร ช่วยเพิ่มการดูดซึมสารอาหารและตัวยาเข้าสู่ร่างกายได้ดียิ่งขึ้น ถังเช่า มีสารที่ช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศ และเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย เช่นลดการเกิดโรคภูมิแพ้ต่างๆ เบต้ากลูแคน ช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ช่วยกระตุ้นการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาว ช่วยการฆ่าเซลล์มะเร็ง และเพิ่มการฟื้นตัวของเนื้อเยื่อในร่างกายที่เสียหาย และช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด เพราะด้วยโกเรจินดีได้คิดค้นจากผู้เชี่ยวชาญหลากหลายแขนง เป็นการรวบรวมศาสตร์ตะวันตกและตะวันออก จนได้สูตรตำรับที่สมดุลและลงตัว และรับรองคุณภาพและมาตรฐานจากคณะกรรมการอาหารและยา ทำให้โกเรจินดี เป็นสุดยอดผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานสูง ใหม่ล่าสุด ที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลได้ดีกว่า และมากกว่าทุกผลิตภัณฑ์ในปัจจุบัน
จากประสบการณ์ สี่สิบ กว่าปีที่ผมอยู่ในวงการยาและอาหารเสริมมา ทำให้ผมคิดว่าควรจะทำยังไง ให้สามารถจะมีอาหารเสริม สำหรับคนไทยจากประสบการณ์ที่เห็น การพัฒนาวิธีรักษาและเสริมสุขภาพของคนไทยมา เราก็คิดค้นอาหารเสริมที่ดีที่สุด ก็เป็นที่มาที่ไปของ คอลลาเจนดี
นอกเหนือคุณสมบัติที่ดียิ่งของสารสกัดจากเก้าพลังมหัศจรรย์จากธรรมชาติแล้ว จากปริมาณผู้ใช้จริงที่กล้ายืนยันว่าดีจริงเห็นผลจริง ทำให้โกเรจินดีเป็นที่ต้องการของประชาชนมีเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และนี่เป็นสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้คือคำยืนยันจากผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์โกเรจินดีที่ใช้แล้วดีจริงเห็นผลจริงตั้งแต่เม็ดแรกและไม่มีผลข้างเคียงจึงทำให้ผู้ใช้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ได้อย่างมั่นใจแล้วต้องบอกต่อ ด้วยสูตรตำรับนี้ทำให้โกเรจินดีมีคุณสมบัติการันตีเพื่อสุขภาพที่ช่วยปรับสมดุลให้กับร่างกายโดยปรับให้ตื่นเช้าได้อย่างสดชื่นกระปรี้กระเปร่าไม่อ่อนเพลียหรือปรับให้หลับได้สนิทตลอดคืนช่วยคลายความเครียดไมเกรน เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมองช่วยเพิ่มสมาธิและความจำ ปรับระบบอูจางหัวใจปอดม้ามตับ ไตให้สมบูรณ์แข็งแรง กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้เม็ดเลือดขาวทำงานได้อย่างสมบูรณ์และปลอดภัยจากสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย ลดอาการผื่นแพ้โรคผิวหนังต่างๆ ปรับระบบสืบพันธุ์ปรับฮอร์โมนและให้มีสมรรถภาพทางเพศที่ดี ช่วยบำรุงตับและขับล้างสารพิษออกจากร่างกาย ปรับระบบการไหลเวียนเลือดให้ดียิ่งขึ้นเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือดลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ ช่วยต่อต้านการเกิดโรคมะเร็งความดันหัวใจเบาหวาน ช่วยบำรุงผิวพรรณและเสริมสร้างคอลลาเจนให้ผิวขาวใส อมชมพูเปล่งปลั่งลดจุดด่างดำ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของความมหัศจรรย์ในผลิตภัณฑ์โกเรจินดีเท่านั้นนับแต่นาทีนี้เป็นต้นไป ท่านผู้มีเกียรติจะได้พบกับความยิ่งใหญ่ที่จะสร้างความอัศจรรย์ใจยิ่งกว่า สวัสดีครับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน กับช่วงเวลาอันแสนมหัศจรรย์ของพวกเราชาวดีเน็ตเวิร์กที่วันนี้เราจะมาร่วมแสดงความยินดีกับผลสำเร็จของเพื่อนสมาชิกที่ไม่มีวันสิ้นสุดของพวกเรา ขอเชิญพบกับผู้ดำเนินรายการสุดแสนพิเศษ พิธีกรสาวแสนสวยจาก Act Channel คุณนันทวันธรรมรักษ์และพิธีกรชายที่คู่กับเวทีค้นฟ้าคว้าดาว เดอะสตาร์ตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าคุณแฟรงค์ภัคชนโวอ่อนศรีครับ